มาคลิปนี้เนี่ยเรามาต่อกันกับปืน submachine gun ที่เข้ามาในซีซั่นหนึ่งนะฮะอย่างที่บอกกันไปคลิปที่แล้วปืนนี้เนี่ยคือปืน MAC-10 นั่นเองนะฮะปืนนี้เนี่ยถ้ายิง hip fire เป็นปืนที่เอาเรื่องเหมือนกันนะปืนเนี่ย MAC-10 อะแต่ก็ดีดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันถ้าแบบไม่แต่งอะไรเลยอะเพราะแบบตอนที่เวลยังน้อยๆอะเวลายิงแล้วมันดีดอะพอๆกับ FAMAS เลยเล่นคิดนี่แบบ <laughs> เรียกได้ว่าแทบหน้าสะบัดอะแต่ว่าใครที่ผ่าน FAMAS แบบไม่แต่งมาแล้วอ่ะพอมาเล่นปืนนี้มันมันก็คล้ายๆคล้ายๆกันอยู่อ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเวลายิง เอ ดี เอส แบบไม่แต่งอะไรเลยอ่ะผมต้องยิงแบบชุดแรกให้โดนเว้ยเพราะถ้าแบบชุดแรกไม่โดนอ่ะเรามีสิทธิ์โดนยิงตายก่อนได้อ่ะเพราะเนื่องด้วย fire rate มันเร็วด้วยไงแล้วถ้าเราคุมปืนไม่ดียิงมาชุดแรกไม่โดนตัวมันก็อาจจะสวนเราได้เหมือนกันนะเว้ยมาเดี๋ยวเล่นแบบไม่แต่งก่อนแล้วค่อยไปแต่งห้าแต่งแปดถ้าเป็นปืน MAC-10 เนี่ย map เนี่ยขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Satellite เพราะ Satellite แบบมันกว้างมากเว้ย MAC-10 ตอนที่แบบเวลน้อยๆอ่ะคือไม่เหมาะเล่นกับระยะไกลและระยะกลางหน่อยๆด้วยเพราะแค่ระยะกลางหน่อยๆอ่ะเวลาเล็งยิงอ่ะมันก็แทบจะดีจัดๆเลยอ่ะคาเทลเหรออืมคาอ่าก็ได้มาก็ได้มาคาเทลก็คาเทลมาอ่าเอาเอาตรงนี้กันมาเดี๋ยวเอาแบบไม่เล็งก่อนนะ <laughs> แล้วแป๊บเดียวหมดด้วยนะสามสิบสองนัดอะถึงจะมีสามสิบสองนัดแต่ fire rate เร็วก็ไม่ใช่ว่าใจนี่เลยมาแบบ aim down sight มาอ่าระยะนี้โอเค คือแบบไม่คุมปืนอะไรเลยนะตะกี้เนี่ยดีดหน้าสะบัดเลยโอ้แล้วคาเทลแบบมันก็กว้างพอตัวเนี่ยแล้วจะเอาอะไรไปสู้กับเขาวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อืมคุมปืนก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โหวางฟิวไว้แป๊บนะ โอ้กอดตะกี้มันใช่ไหมเนี่ยไปไหนแล้ววะนี่ไงโอ้โหนอนเนียนเลยโอ้โหแอดเล่ we got a job to do เดี๋ยวนี่ไงมันไม่รู้ก็บ้าแล้วเนี่ยมันตามเรามาแน่มันตามเรามาแน่ตามมาวะตามมาวะ นี่ไงโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกตัวนึงข้างนอกตัวนึง โอ้ เข้ามากลางเกมแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยก่อนจบขอปิดท้ายตัวหนึ่งได้ไหมวะโอ้โห งั้นตะกี้ก็แค่แบบเล่นให้ดูแล้วกันว่าแบบไม่แต่งอ่ะมันเป็นยังไงแต่มันก็ไม่ได้ถึงเล่นไม่ได้ขนาดนั้นนะเว้ยถ้าให้ไฟอ่ะมันก็ยังพอได้อยู่ถ้าเล่นแบบไม่แต่งอะไรเลยอ่ะมารอบนี้แต่งห้ามาแต่งห้าเนี่ยแน่นอนเว้ย under barrel ก่อนเลยแล้วกันมาเพราะว่าถ้าแต่งเนี่ยคือต้องเอา recoil control แน่ๆ Field Agent Grip มาเลย vertical หกเปอร์เซ็นต์ horizontal ยี่สิบ มาอย่างที่สองเนี่ย barrel ของ MAC-10 เนี่ยผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันหก จุดหนึ่ง Reinforced Heavy เนี่ยเพราะว่าจะเอาทั้ง Bullet Velocity แล้วก็ Damage Range ด้วย เพราะถ้าเอาเป็น ห้าจุดสาม Ranger มันก็ได้แค่ Bullet Velocity ใช่ปะล่ะ เราเอาสายกลางดีกว่ามาได้ทั้งสองเลยแต่ว่าอาจจะลดไปหน่อยนึงนะ อันที่สามเนี่ย magazine เอามาเลย Salvo ห้าสิบสาม Last Fast Mag เนี่ย อันที่สี่ อันที่สี่ Muzzle Muzzle เดี๋ยวผมเอาเป็น SOCOM Eliminator แล้วกัน จะเอา Vertical Recoil Control เนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ดีกว่า เพราะเกมเนี่ยผมรู้สึก Horizontal Recoil Control เนี่ยมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่วะ มันเห็นผลของตัว Vertical Recoil Control อะเยอะกว่า เท่าที่เล่นมาแล้วรู้สึกอะนะ เอาเป็น SOCOM มา ส่วนอันที่ห้าเนี่ย ถ้าเป็นอันที่ห้าปกติปืนอื่นๆเนี่ยผมจะเอาไปลงกับ optic ใช่ไหม แต่ปืนเนี่ยเนื่องด้วยที่ว่าถ้ายิง hip fire อะมันก็ดีนะเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปลงกับเลเซอร์แล้วกัน เอาเป็นตัวนี้เลย ห้า มิลลิวัตต์เลเซอร์เนี่ย คือเหตุผลที่ผมไม่เอาตัว Ember Sighting เนี่ยมันได้ hip fire accuracy แค่ ยี่สิบห้า เว้ย แต่ตัว ห้า มิลลิวัตต์เลเซอร์เนี่ยมันได้ตั้ง สามสิบหก เลยนะเว้ย ผมก็เลยเอาเป็นตัวนี้ดีกว่า แต่ speed นี่โหลดลงไปเยอะเลยเนี่ย speed นี่คือมันรวมอะไรตั้งหลายอย่างเนี่ยผมขอดูหน่อยดิว่ามันลดอะไรบ้างว่า speed เนี่ยตอนเนี้ยอย่าง muzzle อันนี้ลด shooting movement speed barrel อันนี้ลด sprinting movement body อันนี้ลด aim down sight โอ้ aim down sight ไม่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ละ Field Agent Grip ลด shooting move speed Magazine ลด aim down sight speed ส่วนใหญ่มันลด shooting movement speed กับ aim down sight speed นะเว้ย aim down sight speed ไม่ค่อยสำคัญอยู่แล้ว แต่ผมห่วงเรื่อง shooting movement speed นี่แหละที่มันลดเนี่ย เพราะเวลายิงมันทำให้เราเดินช้าแต่ช่างมันเถอะ มา Nuketown ด้วย test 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 มา test มาอ่ะแบบ hip fire ก่อนนะ เออเนี่ยไม่ค่อยดีดแล้วเอาแบบ aim down sight มา โอ้โห aim down sight นี่ก็ยังไอ้นี่อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย MAC สิบผมบอกเลยยิง hip fire ดีกว่าเว้ย แต่เวลา aim down sight นี่ก็ช้าอยู่นะ เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่อ่ะ โอ้โอ้เยอะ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  โอ้โห อย่างนั้นก็แลกไปหนึ่งวะ ใจเย็นใจเย็น โอ้เหลือสามนัดฟาดไปดิ เกือบแล้วดีนะเพื่อนช่วยไว้ นี่ไง มันตามหาเราอยู่แน่ๆเลยดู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  เนี่ยแล้วคลิปกอซ่ากับคลิป MAC-10 อะคือถ่ายวันเดียวกันนะเว้ยแล้วคือปัญหาที่เจอเนี่ย ping มันก็ห้าสิบห้านะเว้ยมันเหมือนจะไม่กระตุกแต่เล่นจริงเนี่ยคือแบบกระตุกกระตุกกระตุกมันมันเป็นช็อตๆอะไม่รู้เป็นบ้าอะไร เนี่ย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 อยู่ดี ping พุ่งขึ้นไปสี่ร้อยพอเวลาแบบเจอศัตรูอย่างเงี้ยเออ ping มันพุ่งเป็นสี่ร้อย เออขอหน่อยเถอะวะ เอ้ยเอ้ย อืม เออ วางฟิวใหม่แป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้โห เฮ้ย หืมโผล่มาเจอหน้าเลย เฮ้ยเดี๋ยวสิบเอ็ดนัด เออ สิบเอ็ดนัดนี่ก็สู้วะ นี่นี่ โอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ยิงไปกี่นัดวันนั้นน่ะไม่ตาย โอ้ยโอ้โหบนบ้านคือเวลาแต่งแล้วอ่ะแล้วพอเวลา hip fire อ่ะถึงแบบไม่คุมอ่ะมันก็ยังดีดแต่พอเวลายิงแล้วคุมอ่ะเออมันก็ยังพอคุมได้หน่อยหน่อยนึงอ่ะ ยิงอะไรจริงยิงจังเลยโอ้โห ยิงจังยิงจัง เอ้ยไหนดูดิเราฆ่ายี่สิบเจ็ดตัวใช่ไหมก็โอเคอยู่นะคือถ้าแต่งอย่างเงี้ยแต่งเน้นทั้ง recoil control แล้วก็ hip fire ด้วยเพราะถ้าอย่างยิงแบบ aim down sight มันมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อ่ะสำหรับ MAC-10 อ่ะมาส่วนแบบแต่งแปดเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากหรอกเพราะแต่งแปดอย่างที่รู้กันดีเว้ยผมอ่ะเอา drop shot หลักๆแน่ๆสต็อกเนี่ยเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน wide stock จะได้เพิ่ม sprint to fire speed เออส่วน optic เนี่ยอย่างที่ผมบอกเว้ย MAC-10 อ่ะมันไม่ค่อยเหมาะกับเล่นระยะกลางจัดๆถึงไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาแค่ตัวนี้ก็พอเว้ย ที่ถ่ายอยู่เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยคือคนละวันกับที่ถ่ายตอนช่วงแรกนะเว้ยหาสาเหตุไม่เจอจริงๆเว้ยคือเวลาเล่นอะ ping มันก็อยู่ที่ ห้าสิบ หกสิบ เหมือนเดิมใช่ป่ะพอเวลาแบบไปเจอศัตรูอย่างเงี้ย ping มันดันพุ่งขึ้นไปร้อยสองร้อยแล้วแบบเราไม่รู้สาเหตุด้วยไงเลยต้องหยุดถ่ายแล้วต้องมาเล่นอีกวันหนึ่งเลยเนี่ยมาเหลือแค่แบบแต่งแปดแล้วเล่นให้มันจบๆไปเลยอืมมาแบบ raid กันยาวๆเลยมา hardpoint ด้วย อืมลืมไปว่า MAC-10 มันต้องยิงแบบ hip fire นี่หว่ามันถึงจะดีกว่าไปซ้ายก็มีเหรอ ดูดู เยอะเยอะเยอะ snipe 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 ยิงอยู่นั่นแหละยิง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 อยู่นั่นแหละโอ้โอ้โดนอะไรวะโดนอะไรวะฮิวแป๊บ โอ้โหยืนกันซ้อนสองเลย อืม snipe กันจังเลย อืมไก่ยังโดน แต่เวลายิง hip fire นี่ขึ้นไหวช้ามากเลยเนี่ยเนี่ย ช้ามากเลยจริงๆ ข้างๆเลยเนี่ยข้างๆเลยเนี่ย นี่ไง ดูดูดูอืม เนี่ยเห็นป่ะคือระยะกลางถึงไกลอะถ้าไปวัดกับพวก Assault Rifle อย่างเงี้ยหรือไม่ก็ Marksman อะมันไม่เสียเปรียบมากกว่า แต่อย่างน้อยบางครั้งผมว่าก็ต้องฝืนแบบยิงระยะกลางอะ นี่ไง เฮ้ย โอ้ย เยอะอยู่หูมันจะสไนวัดเลยเว้ย
Nice.
อือหือ โอ้โหการชิปมาอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจะเย็นพ่อหนุ่ม ปาเซมเทคมาว่ะ สไลด์ไปหนึ่งทีนี่ไงมันอยู่นี่อยู่นี่ เย้ยคอนเทส ทิว โอ้โห โอ้โห hardpoint นี่แพ้ยับเลยเนี่ยรอบนี้ kill ไปยี่สิบแปดตัว โอ้โห snipe เองนี่มันเซียนจริงๆเลยยังมันได้อย่างนี้ดิวะเอาโดยรวมเลยนะสำหรับ MAC สิบ เนี่ยเหมาะกับเล่นระยะใกล้และเหมาะกับเล่นแบบ hip fire มากกว่า aim down sight อีกตะกี้นะอย่างที่เห็นเลยถ้า aim down sight ระยะกลางขึ้นไปอ่ะมันเริ่มจะดีดแล้วเราคุมไม่ค่อยอยู่ด้วยแล้วถ้าเอาไปลง Warzone อย่างเงี้ยไปชาร์จบ้านแล้วยิงแบบ hip fire เอออันเนี้ยผมว่าเหมาะอยู่แต่เอาจริงเลยนะตั้งแต่ที่มันเอาปืนใน Cold War เนี่ยไปลงใน Warzone ได้ผมยังไม่ลองกับ MAC สิบ เลยนะเว้ยเออไม่ใช่แค่ MAC สิบ หรอกหลายๆปืนเลยอะตั้งแต่เข้ามายังไม่ได้เอาไปลองเลยเว้ยปืน Cold War ใน Warzone อะเดี๋ยวจะไปลองกันคลิปหน้าเลยแหละเพราะจะเล่นแบบ Warzone แบบใหม่ด้วยก็คือ Rebirth Island นะฮะคลิปหน้าโอเคเดี๋ยวคลิปนี้หนักไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบาย